สวัสดีครับผม ManCanCook ผู้ชายทำอาหารนะครับสำหรับตอนนี้จะเป็นการสาธิตในการทำ ไก่ย่างกับน้ำจิ้มแจ่วครับ ไม่ยากเลย เริ่มต้นคือเรามี ไก่สะโพก2ชิ้นใหญ่ๆนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำเครื่องสำหรับหมักกันเครื่องสำหรับหมักเนี่ยพูดเร็วที่สุดก็คือ รากผักชีกระเทียมพริกไทยน้ำตาลมะพร้าวเกลือ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสปรุงรสแล้วก็มีน้ำเปล่าเล็กน้อยแค่นั้นเองครับอ่ะเริ่มทำเลยนะฮะ อันนี้เราเตรียมไว้แล้วนะก็รากผักชีกระเทียมพริกไทยเดี๋ยวหั่นให้เล็กลงนิดหน่อย จะได้เวลาตำได้ง่ายหน่อยนะครับ ลดภาระเท่านั้นเองแต่เราไม่ได้เอาละเอียดมากเนื่องจาก เราใช้ในการหมักไม่ได้จะทานนะครับ กลิ่นหอมเชียวเดี๋ยว ประมาณนี้ ตอนนี้ก็เป็นกระเทียมไทย กับพริกไทยเม็ดนะแล้วก็ใส่เข้าไป เข้ามาใกล้ๆก็ได้ครับ แล้วก็ตำให้พอแหลกแล้วเข้ากันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปใช้หมัก กับไก่ ตอนนี้นะครับหลังจากเรา ตำรากผักชีกระเทียมพริกไทยเรียบร้อยนะเราก็จะมา วางในถ้วยผสมนะ เอาไปใส่ถ้วยผสม ให้เรียบร้อย แล้วเราก็เริ่มกระบวนการสำหรับการปรุง สำหรับน้ำสำหรับหมักนะ ก็มีรากผักชี แล้วก็มี น้ำตาลมะพร้าวนะครับเดี๋ยวผมจะอาจจะใส่เลยไปหน่อยแล้วกัน อันนี้เป็นซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ปรุงเกลือนิดหน่อย ไม่เยอะมาก โอเค แล้วก็ เติมน้ำตาลเติมน้ำนะครับ สำหรับให้เราผสมได้ ทำเรียบร้อยก่อน จริงๆกระบวนการนี้เรายังไม่โดนเนื้อสัตว์นะครับแล้วก็อาจจะชิมได้เหมือนกันก็คือ เตรียมซอสหมักก่อน ว้าว กลิ่นหอมเลย ผสมเสร็จแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไก่ใส่เข้าไปนะ ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ ไก่ลงไปที่เราเตรียมไว้นะ ใส่ไปเลย แล้วก็ คลุกให้เข้ากันเราเรียกว่าเข้ากันเอง เดี๋ยวนะ ใช้ที่หนีบจับนิดนึง นะครับ ให้ทั่ว อย่างนี้ ให้ทั่วเลย ประมาณ15 นาทีเราพักไว้นะ ถ้าคิดว่าเข้ากันแล้วเราก็ไปอบต่อนะครับ เรียบร้อย เราก็จะปิดไว้แล้วก็ ทิ้งไว้ในตู้เย็นสัก15 นาทีนะครับ แค่นี้เลย ตอนนี้เราก็มาทำซอสจิ้มแจ่วกันนะครับวิธีก็ง่ายมากเลย น้ำมะนาวนะครับ แล้วก็ น้ำปลา มองใกล้ก็ได้มันมองใกล้นะแล้วก็ พริกแห้ง กับข้าวคั่ว ใส่ไปเลย แล้วก็ต้นหอมซอย แค่นี้เลยครับเพราะว่า เป็นจิ้มแจ่วสูตรที่เอาไว้กินกับ ไก่ย่าง เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราก็เป็นพร้อมเสิร์ฟ โอเค ระหว่างทางนะครับเดี๋ยวผมก็ระหว่างที่อบอยู่ ก็จะไปทาตัวไก่นะ ด้วยน้ำหมัก เพื่อให้รสชาติ เข้าถึงเนื้อ นะครับแล้วติดที่หนังด้วย ดูท่าทางต้องใช้เวลานานกว่านั้นเนาะเดี๋ยวเราอบต่อ ใช่ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับอบไก่ได้ สุกกรอบกริบแน่นอนนะ เป็ด นี่มาดูกัน ว้าว ปึ๊บ อีกชิ้นหนึ่งก็ ด้วยก็ได้ โอ้หาวิธีเหยียบกัน ว้า เรียบร้อย สวยงามครับ นี่ครับ ไก่อบ เอิญผมชอบ กินเขาเรียกว่าไงกระเทียมกรอบแล้วก็เลยบุก ก็เลยวางเครื่องแล้วก็อบไปพร้อมๆกันด้วย แล้วเดี๋ยวเราก็เป็นเมนู ไก่อบ เขาเรียกว่าไก่ย่างจิ้มแจ่วสินะ มาลองกินกันครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาชิมแล้วนะครับเป็นช่วงเวลาสุดท้ายนะครับมาลองกินกันว่าเป็นยังไงเลือกไม่ถูกเลยจะเอาชิ้นไหนดี ขอชิ้นนี้เลยแล้วกันนะ โอ้โห ไอ้ยะ โหอบไก่ดีมากอะ ใครอบอะอ๋อผมเองนะ หนังแบบบาง แต่เนื้ออย่างจุยซี่อยู่นะครับกินแบบโดนหนังด้วย แบบไม่ต้องจิ้มแล้วกันตอนนี้ขอกินแบบไม่จิ้มก่อน นะลองชิมดู บอกเลย อร่อย มีควันขึ้นอยู่เลย แล้วก็ กลิ่นที่ได้ก็จะเป็นกลิ่นรากผักชีกระเทียมพริกไทยเนาะ ซีอิ๊ว คือมันมีความ เค็ม แล้วก็ มีกลิ่นแบบกระเทียมอะไรเงี้ยได้เลยแล้วกินกับจิ้มแจ่วดูเป็นไงบ้างนะ รสชาติเข้ากันมีความเปรี้ยว คือตัวเนี้ย เราปรุงให้เค็มหน่อยพอเจอความเปรี้ยวมันเลยเข้ากันพอดีเลย ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเมนูอีกอันหนึ่งที่ทำได้ง่ายสำหรับช่วงโควิดช่วงนี้นะครับก็หวังว่าปลอดภัยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคราวหน้านะครับ ขอตัวไปทานก่อนนะครับ